กรอบ ทำแนวแกล้มก็ได้เนี่ย เมนูชั้นหนึ่งพุ้นเด้นี่
เครื่องปรุง
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนูกะปูนาทอดกรอบพี่น้อง กะปูนาทอดกรอบพี่น้อง
กินของข้างหน้า เฮ็ดกับแกล้มก็ได้ แม่ดองไว้เลย ดองโคกไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่ ดีก็ตะหน่าย
ออกกะปูนาพี่น้อง แกะเอาเนื้อ เอามันออกพี่น้อง แล้วก็มาตำ ตำ ตำ ตำแล้วก็มานี่ครับ มาใส่เครื่องปรุงครับ ใส่บักพริก ใส่นี่นะครับ ใส่ต้นหอมผักชีพี่น้องนี่ เฮ็ดแบบ
สุดยอด สุดยอด
ลาวๆ เลยพี่น้องนี่ ออกกะปูเบิ่ง อันฟดดกๆๆๆ แค่นี้พี่น้องนี่ อันนี้มันเนี่ยครับนี่ มันกับเนื้อปูลงครับพี่น้อง
อร่อยดีแล้ว
พี่น้อง กะปูนาเฮาเลี้ยงครับพี่น้องนี่ เลี้ยงแล้วใกล้ที่จะจัดใส่จานแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ่าอีกสักแป๊บนึงครับพี่น้อง ถ่าอีกจักหน่อยพี่น้องนี่ สิตักขึ้นจานเลยพี่น้อง
กรอบ ทำแนวแกล้มก็ได้เนี่ย เมนูชั้นหนึ่งพุ้นเด้นี่
กะปูนาทอดกรอบ
อาหารเฮาเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่เป็นออกกะปูนาพี่น้อง อันนี้ใส่เป็นปลาเนื้ออ่อนมาพร้อมครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยหอยใส่บักกอกพี่น้อง นี่อาหารแลงเฮาครับพี่น้อง อันนี้เป็นลาบพี่น้อง กะปูนี่ซิมไป
แม่
จักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องนี่ บ่น้อยนะครับ มันเดียวนี่ อันนี้นี่เป็นมันปูแท้ๆ พี่น้องนี่ มันปู มาเด้อครับ มาเด้อ ผู้ใดทันได้กินข้าวแลงครับ หากับข้าวกับปลามากินนำผมครับพี่น้องนี่ บ่ว่าจะอยู่ทางใกล้ทางไกลครับพี่น้อง หาข้าวหาปลามากินนำกันครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำผมครับพี่น้อง
เจ้ากินข้าวเจ้า ก็เอาไว้กะลับนึงแล้ว ก็เอาไว้กะนี่ ก็เอาไว้กะลับนึงแล้ว อันนี้ก็ทอดอยู่นะ มันงออีโป
อันนี้ไม่ใส่ปลานะ
ใส่ปลา
มันปูใส่ปลา
อ๋อ มันใส่ปลา
เออ ขายขอให้ลูกเจ้า
ใส่อย่าง ใจแบบ
ฮะ
ให้ไปยังคนเขาบ่นี่นะ
คนโซ่เลี้ยงไว้หยังวะเจ๊
ก้อยหอย
โซ่สหาย
อืม
หาบ่พอนี่สิ
อืม กินด้วยน่าแซ่บกินด้วย
อาหารบ้านๆนี่เอาอันคาเฟ่อะ
นะ นี่นะ อ้าวพักของไหนก็บอกมา ของ ที่บอกมา
ตัวมันเป็นแต่แซ่บ
ฮะ
แซ่บก็กินแล้ว
ยำได้ไหมแม่
ตัวใหญ่ๆไปกินแซ่บเลย
มันตำแซ่บตัวมัน
นี่ใส่ตรงนี้
ตัวบ้านเขาเก็บใหม่ไหม ตำ
อันนั้นแล้วกินมากแม่แม่ บอกบัวใหม่ๆแล้วกินว่าเป็นแต่แกงใส่ปลา
นี่มุ่น
นี่ขมุน
แม่น แกงใส่ปลาแกงใส่อ้อมหออ้อมอันนี้อันหน่อไม้กระแสบ เพราะว่าข่อยอันนั้นดู ข่อยฆ่าอันนั้นนี่หันหน่อไม้นี่อันนั้นก็มี อันเห็ดก็มี
เดี๋ยวมือเริ่มขอไปเอาน้ำมัน
ซึ่งมันสิเฮ็ดอีหยังกินเนี่ยแต่ละมื้อข่อยเมนูเยอะแยะ มื้อนี้พ่อใหญ่ฟงบ่เข้ามาทุ่ม
มันหนูหลายได้ไหม
ถึงว่าแล้วเข้ามาไหมคะ
มันหนูหลาย
หืม
มันหนูหลายมัน
อืม
จำได้ว่าละใจ
จำได้
จำได้ว่าละอันปูทอด
จำได้
นี่ปูทอด
กุ้งมันนี่ขนาดนี้มันกุ้ง มันกุ้ง
นี่พุ่นอ่ะมัน
มัน
ปูน้อยนะ
ครับผม
ปูน้อยทอด
ไข่ดีนะไข่มันอยู่หัวนะ ถึงหมดได้
มันได้ในจัง
อันนี้ใส่ปลา อันนั้นไม่ใส่ปลา อ๋อปู
พร้อมมันปู
อืม ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอม จานเนี่ย เขาไม่ใช่บ่ใส่
บ่ค่อยได้มันเผ็ดนะ อันนี้บ่เผ็ดได้แม่แซ่บจ้ะ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
ลองเบิ่ง
ปลากับนี่
เอาไปมันแซ่บ ไปละ
กินหยังก็กิน อืมแซ่บเลย
แซ่บเลยมัน
แซ่บ
บ่เดี๋ยว
ตักลาบเขา
เอ้ยก็สนใจอันนี้อยู่
อันนี้ปูน้อยเนาะ
อืม
ก็น้อยถ้ากอดกรอบมันก็มันดี
เอาทอด
มันจะยำกรอบๆดีทำได้อยู่
ปู
สบายแล้ว ยำได้เนาะ ฮะ เนาะ สบายแล้ว ยำได้เนาะ
กินแล้ว กินน้ำกินแล้ว
มันบ่กินก้อยหอย
กินเนาะ หลายอย่างให้กินนะ
อันนี้ลาบเนี่ยได้ไหมเนี่ย เจ้าอยู่
กว่าเราเป็น
เราบ่สุกดอกลาบเนี่ย
หมู
อันไหนยำแหลกก็ยำโลดยาย
เออ กับปูก็
พอกิน บ่ได้ฟ้าว
ตักไปหลายๆ ลาบข้าวเจ้า
พอไปพอกิน
มันร้อย
ส่งไปหาตักน่ะ โอ้โห ปู
เลี้ยงจับเลย
มันแซ่บเลย
แม่อันนี้ให้ไว้กะลับนึงแล้ว กับอันมึงไว้กะลับนึง กะลับใหญ่
ได้ดองบ่ล่ะ
ดองสองกะลับ อันนึงไว้ถ้าตัก อันนึงไว้ถ้า ดองแม่
จับดี กรอบๆ ดี ยำง่ายครับ
ผมว่าพอดีแล้ว มันค่อยแบบทำสมิพอดี ตอนนี้ 4 โลไปแล้ว เขาก็เอาตัวนั้นเขาไม่เห็นอะไร อันนี้หมู เจ้าตัวอานุ่งเถอะ ข่อยบ่ได้ตั๋ว เออ ตั๋วเจ้าก็บ่ไปหาอีปูมาให้อานุ่ง อันนี้เจ้า เออ จำนี่หน่อยๆ นึงแล้วเจ้าไม่ใช่สิพอกินแล้วเสียไปตำ อ๋อ ไปถามแม่ยาย ไปถามอีแม่แหม่ นั่นน่ะ
เหมือนเดิม
มันขึ้นเรีย ตกเรีย บัดไม่ใช่มี 2 กิโลเด้อ บัด 2 กิโล มีถูกกะโลหนึ่ง มีพันอยู่ กับผู้ใดช่วย ว้าย เมื่อวานกันแล้วแบบ เอาครับว่า คำว่าดูเฮ็ดจังดูเฮ็ดเจ้าก็ได้เงินได้ลุงหมูนี่ 80 เหลือเงิน 20 บาทบ่ได้ใส่ <laughs> ฉันว่าว่าเอามา
เปลี่ยนอย่าง 180
180
โอ้
มันสั้นมาก
ค่าขายกับปูนี่ติ
อิ่มไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ย อาหารมื้อนี้มีแต่อาหารแซ่บๆ พี่น้อง กินข้าวแลงครับพี่น้อง บ่ว่าเป็นอาหารหลายอย่างครับพี่น้อง เมนูบ้านๆ เมนูอีสานบ้านเฮาพี่น้อง กินง่ายๆ พี่น้อง อาหารก็มี โอ้ย ทั้งอาหาร ผมบอกเลยว่ามื้อนี้นี่แซ่บพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่พี่น้อง ฝากเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันครับพี่น้อง คลิปนี้เอาจบไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าโอกาสหน้าเฮาจั่งพบพ้อกันใหม่ โชคดีและสวัสดีครับผม